ดาราหนุ่มดังรับอยู่กินกับแฟนสาวก่อนแต่งซื้อบ้านด้วยกันแล้ว อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่าง บอสชนกันต์ พูนศิริวงศ์เราจะเห็นผลงานการแสดง และผลงานด้านอื่นมากมายหลากหลายด้าน เรียกได้ว่าตอนนี้หนุ่มบอสงานปังมากๆทั้งละครช่อง ยูทูบ สำหรับเรื่องความรักก็แฮปปี้สุดๆ เพิ่งครบรอบรักสามปีไปกับแฟนสาวนอกวงการและซื้อบ้าน อยู่ด้วยกันแล้ว โดยล่าสุดหนุ่มบอสได้เปิดใจผ่านสื่อ เรื่องของความรักบอกว่า วันเกิดแฟนตอนนี้คบกันมาสามปีแล้ว ก็มีคนพิมพ์เข้ามาเยอะว่าอยู่ก่อนแต่งหรอ เพราะเราก็ซื้อบ้านด้วยกันแล้ว ก็เป็นคำแนะนำได้ สำหรับผมเองการอยู่ก่อนแต่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็น เพราะเราจะได้ปรับตัวกันก่อนไง เลยคิดว่าการอยู่ก่อนค่อนข้างสำคัญ ไม่ได้ซีเรียสจะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ เพราะความสุขของเราต้องมาอันดับแรก อันดับสองคือความสุขของเราและเขา ครอบครัวก็คือคนนี้แต่งแน่นอน ครอบครัวค่อนข้างเปิดมากว่าเราตัดสินใจแบบไหน สำหรับ plan แต่งงาน ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิด เพราะผมยังโฟกัสเรื่องงานมากๆอยู่